เอาละครับมาพูดคุยกับฉลามทองหน่อยโอ้โหนี่ไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังดิดูดิโอ้โห
นะ เดี๋ยวครับ
ฉลามทอง
จะต้องจะมาครับ
วันนี้ เราทำให้ทางค่ายเขามีความสุขรู้ป่ะ
ใช่ครับผมรู้ครับวันนี้
รู้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหแล้ววันนี้มันชนะอีท่าไหนยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับ อะไรครับ
ชนะยังไง
ใกล้ๆอย่างนี้ครับ
ฝีมือ
ครับผม
ล้วนๆเลยใช่ไหมใครสอนให้ใครติวให้เอา
ครับผม พ่อครับ
พ่อ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อชื่ออะไรเนี่ย
นี่ในหลามขาวครับนี่ครับผมพ่อ
ไหน โอ้เดี๋ยว
ครับ ครับ
ชื่ออะไรเรา
สามทองครับ
เอาได้ดิ
ลู
ลูกสามขาวครับ
กฉลามขาวฉลามทองลูกฉลามขาวพ่อติวให้
ครับผม ครับผม
โอ้โหวันนี้ทำเพื่อพ่อเพื่อค่ายทำทุกอย่างเลยนะ
ครับผม ครับผม
โอ้โห วันนี้ โชว์ฟอร์มสวยงามมาก
ครับ
ขอบคุณใครบ้างเอา
ผมก็ขอบคุณ ป้าแล้วก็
ใคร
เทรนเนอร์สวัสดิ์ใจแล้วก็หลวงเจี๊ยครับที่ให้ผมไปพักฟรีกินฟรีครับ ครับ
ใครอีกอ่ะมีอีกไหม
ขอบคุณเพื่อนๆในค่ายสอนเดชพันธ์ทุกคน
เพื่อนๆในค่ายนะครับที่ช่วยพักช่วยซ้อมให้ครับผม
มีใครอีก นี่ขอบคุณฝรั่งด้วยนี่ฝรั่ง
ซาเวียไปติวให้
ซาเวียติวให้ด้วยนะโอ้นี่ยอดมวยเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ
อายุ16ย่าง17ครับ
เหรอจังหวัดไหนครับเนี่ย
สงขลาครับ
อ๋อยังเรียนอยู่เหรอเรียนชั้นไหนละ
ครับผม ม.4 ครับ
ม.4 โอ้นี่กลับไปโรงเรียนนี่เป็นฮีโร่เลยนะ
ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อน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 เขาดูทีวีไง
ใช่ครับ
นะเขาเห็นเราชก
ดูว่าที่เพื่อนดูว่า
เพื่อนดูไหมเนี่ย
ดูครับเพื่อนดูครับ
ดูช่องอื่นเนี่ย
โทรไปบอกเพื่อนดูไหมเนี่ย
ตัวครับ
โอ้โทรบอกเพื่อนดูเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โทรบอกเพื่อนดูว่า
เขาดูทั่วประเทศน้องเอ้าฝากพี่น้องชาวจังหวัดไหนนะ
ใช่ครับ สงขลาครับ
สงขลาเหรอเอ้าบอกพี่น้องพูดใต้ได้ไหม
วันนี้ผมก็ได้ครับ
ขอบคุณนะเด็ก
เอ้าพูดใต้เลยน้องอ่ะ
ผมก็ว่าขอบคุณทุกคนด้วยครับที่มาช่วยเชียร์ผมวันนี้ครับผมชนะแล้วครับ
ขอบคุณนะแดงที่ให้โอกาสมาชกขอบคุณ
ให้ชนะละอ้าวพี่ฉลามขาว
ขอบคุณ
เป็นพ่อเลยนะ
ครับ
แล้ว
ผม
ติวเข้มลูกยังไงเนี่ยวางแผนยังไงเอา
ออกติวมาผมก่อนอื่นต้องขอบคุณน้าแดงที่ให้โอกาสมาชกครับและขอบคุณสาววัชเชษฐ์
อ๋อ
ครับ
ครับผมวันนี้น้องทำได้สำเร็จแล้วนะ
ครับ
มี กังวลอะไรไหมก่อนชกอ่ะ
อะไรนะ
มีกังวลมีหนักใจอะไรไหม
ไม่ มี
ไม่มีเหรอ
ครับผม
โอ้โห คุณพ่อนี่อดีตนักมวยเก่านะเป็นแชมป์กี่เส้นเนี่ย
ครับผม แชมป์ภาคใต้สองเส้นหัวหน้าเลย
แชมป์ภาคใต้เหรอตั้งเป้าลูกตั้งเป้าไปถึงไหนเอาพ่อ
ก็ พยายามดันให้ถึงที่สุดครับ
ถึงที่สุดนะ
ครับผม
ให้ได้แชมป์เหมือนคุณพ่อนะไอ้หนูนะ
ขอได้แล้วแชมป์ภาคใต้อยากให้ถึงแชมป์ไม่ทิ้ง
เอ้าได้แชมป์ภาคใต้เหรอ
ครับ
สองเส้นครับ
สองเส้นเหรอโอ้โหเอาให้ได้แชมป์ในเมืองกรุงนะ
นั่นเลย
เอาให้ได้นะหนูนะ
ครับผม
เอาพ่อฝากแฟนมวยติดตามลูกชายหน่อย บอกให้เลยเนาะพ่อฉลามขาวเนี่ย
ฝาก FC แฟนมวยทุกคนช่วยติดตามศิษย์ฉลามขาวด้วยครับเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
เอาละครับผมคุณพ่อยินดีด้วยครับสวัสดีครับ ไป